น้อง
ครับผม ดีครับพี่ทานอะไรดีครับวันนี้
ดี มีอะไรกินบ้างอ่ะ
จะทานอะไรก็ได้ครับพี่อาหารร้านผมอร่อยหมดทุกอย่าง
หมดละไปกินร้านอื่นดีกว่า
โอ้โหเปล่าพี่ผมพูดเล่น
อะ ยังไงล่ะ
มีครับพี่จะต้องการอะไร
จริงหรือเปล่า
จริงได้หมด
แล้วทำให้พี่กินไม่ได้
ถ้าผมทำไม่ได้พี่เอาตังค์ไป 1,000 บาท
แถมให้พี่ฟรี1,000เหรอ
ให้ฟรีเลย
กินฟรีแน่โก งั้นพี่เอา พญานาคผัดพริกไทยดำ
พญานาค อ่ะสักครู่ครับพี่
เฮ้ย มีว่ะ
โอ้
สงสัยจะฟรีว่ะ
ขอโทษครับพี่ ผมให้ตังค์พี่1,000
กูว่าแล้วเป็นไง
พญานาคมีครับ แต่พี่ไข่ดำหมด
โอ้ยไอ้น้องเอาคือพี่ล้อเล่น